ทุกคนเสียงดังนิดนึงนะ พอดีมาโรงพยาบาลนะ ก็มีหลายคนมากนะที่ ที่ทักเข้ามาหาและมาคุยกันว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในสายกฎจักรวาลสายกฎแรงดึงดูดและก็สาย ในเรื่องของจิตวิญญาณแต่ทำไมชีวิตถึงไม่ประสบความสำเร็จชีวิตถึงยังรู้สึกไม่สบายใจยังทุกข์ใจยังไม่ไปถึงไหนเลย หนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดและสำคัญมากมากเลยที่มันจะเปลี่ยนชีวิตเราก็คือพฤติกรรมหรือนิสัยของเรานะคะ พฤติกรรมหรือนิสัยของเรานี่แหละคือตัวเปลี่ยนบางคนอยากจะเปลี่ยนชีวิตแต่ไม่เคยเปลี่ยนนิสัยเดิมๆยังมีพฤติกรรมแบบเดิมมันก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ทีนี้ เมื่ออะไรเราหว่านเมล็ดพันธุ์แบบไหนลงไปกับชีวิตเราผลลัพธ์เราก็จะเป็นแบบนั้นวันนี้เรากลับมาถามว่าทำไมผลผลิตในชีวิตเรามันเป็นเหมือนเดิมทำไมชีวิตเรายังคงเป็นเหมือนเดิม เราหว่านเมล็ดพันธุ์แบบเดิมไปหรือเปล่า ยังคงทำพฤติกรรมยังคง มีนิสัยเหมือนเดิมหรือเปล่าและที่สำคัญที่สุดนะคะนอกจากการเปลี่ยนนิสัยการเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็คือในเรื่องของ ปมค่ะนะคะปมที่มันอยู่ในใจความรู้สึกที่มันค้างตกค้างอยู่ในใจมีหลายคนมากนะคะที่ที่ทำที่มีอาชีพทำอาชีพ แล้วพอถึงจะถึงจุดที่จะสำเร็จอะสุดท้ายก็กลับมาล้มเหลวเพราะว่ามีปมในใจในใจยังไง คือคือตอนเด็กๆเนี่ยแบบไม่เป็นที่รักของครอบครัวแล้วก็ไม่ได้รับความสนใจจากคนในครอบครัวบอกเลยว่า พื้นฐานของคนในครอบครัวนี่สำคัญมากมากที่สุดเลยและทีนี้พอโตขึ้นนะคะรู้สึกว่าต้องการเป็นที่ยอมรับต้องการเป็นที่รักอยากให้คน ชื่นชมอยากให้คนยอมรับเราในความเป็นตัวเราที่เก่งแต่การลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ในการประกอบอาชีพการทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเราทำด้วยความที่ ขาดแคลนอะอยากให้ใครคนนึงรักเราอยากให้คนในครอบครัวรักเราอยากให้คนมาเป็นที่ยอมรับอยากจะเอาชนะอันเนี้ยเราก็จะไม่สามารถสำเร็จได้พอถึงจุดหนึ่งที่เราจะถึงจุดที่มันมันสำเร็จอะเราก็ต้องกลับมาอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม ทีเนี้ยนะคะ มีคนเข้ามา เช็ดวันหนึ่งกับกับตัวครูนะ เยอะมากแล้วครูไม่สามารถที่จะสนทนาหรือคุยกับใครได้ครบทุกคนและมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำยังไงดี ที่จะช่วยเขาทุกคนและช่วยจะนำพาเขาไปให้ถึงฝั่งนะคะ เลยโดยคิดว่าสิ่งสำคัญเลยเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเราแล้วก็เราต้องต้องเอาจริงอ่ะต้องตัดสินใจที่จะต้องเอาจริงกับชีวิตที่จะต้องเปลี่ยนจริงๆแล้วก็เลย สร้างนะคะสร้างเขาเรียกว่าสร้าง กิจกรรมนะคะอาบัน Abundance Challenge ยี่สิบเอ็ดวันก็คือ สร้างความนิความเขาเรียกว่ากิจกรรมในการเปลี่ยนนิสัยตัวเองสร้างความท้าทายกับตัวเองให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่โดยการลงมือทำมาทันทีทำทันทีนะคะแล้วก็ทำมันอย่างเข้มขัดดูซิว่าทำยี่สิบเอ็ดวันนี้คุณไม่มีอะไรดีขึ้นเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนขึ้นเลยอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติทำยี่สิบวันนี้มันเปลี่ยนขึ้นมันดีขึ้นแล้วเราก็จะไปต่อกันยี่สิบสองอย่างเงี้ยก็ไปต่อกันเรื่อยๆซึ่ง แต่ละวันมันก็จะ advance ขึ้น advance ขึ้นเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นกิจกรรมจริงๆนะคะที่ที่เราเคยผ่านมาได้จริงแล้วก็จะทำให้เราเปลี่ยนนิสัยจริงๆด้วยดังนั้นนะคะถ้าใครอยากจะเข้า กิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับอาบันดานะคะยี่สิบเอ็ดวัน ยี่สิบเอ็ด day นะคะอยากจะท้าทายตัวเองว่าตัวเองจะทำได้ไหมจะเปลี่ยนนิสัยเดิมๆได้ไหมก็ลองมาลองมาทำดูนะแต่สำคัญเลยนะไม่เอาเล่นๆถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวเองถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังอยากพูดเดิมมันเหมือนเดิมแล้วก็คิดว่ารู้อยู่แล้วก็ เก่งแล้วก็ไม่ต้องนะอันนี้คือเราจะทำกันจริงๆถ้าสมมติว่าคุณไม่ทำกิจกรรมอย่างที่ ไม่ยอมรับกติกาในการในการเข้ามาร่วม challenge ในครั้งนี้คุณก็ไม่ได้เป็นต่อคุณก็จะเชิญออกจากห้องทันทีนะคะอันนี้เราต้องการที่จะช่วยเหลือทุกคนให้กลับมาเข้าถึงตัวตนภายในให้กลับมาเอาความอุดมสมบูรณ์ที่มันอยู่ภายในตัวคุณเนี้ยกลับมากลับมาใช้งานเพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นเป็นมันอยู่แล้วเป็นคนที่ที่สมบูรณ์อยู่แล้วแค่คุณเอาของดีในตัวออกมาเท่านั้นแต่สำคัญเลยคุณต้องลงมือทำแล้วก็กิจกรรมนี้ทำเป็นครั้งแรกนะคะซึ่งเจ้าของระบบก็คือดรนะคะดรกิตแล้วก็เอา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 ระบบของเขานะคะมามามาทำแล้วก็เสริมของตัวเองไปด้วยนะคะ คือครั้งแรกแล้วก็ฟรีนะอันเนี้ยคอร์สนี้จริงๆแล้วโค้ชนะคะโค้ชหลายๆคนมากที่เขาเอาไปสอนกันเขาจ่ายกันเป็นแสนนะแต่วันนี้ให้ฟรีค่ะให้ฟรีแต่ขอคนที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะคะถ้าคุณไม่ทำกติกาก็คือจะโดนชวนชวนออกทันทีทันทีอันนี้คือเรื่องจริงนะโอเคนะคะ